Bugonia นะครับถือเป็นการร่วมมือครั้งที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับผู้กำกับโยโกสลาติมอสและนางเอกอย่างเอมมาสโตนนะครับเอมมาสโตนได้ออสการ์ก็จากโยโกสลาติมอสนี่แหละครับ จากเรื่อง Poor Things ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ Poor Things นะครับทำให้เธอได้ออสการ์ตัวล่าสุดมานะครับ ก็ไม่แปลกใจที่ทั้งคู่เนี่ยจะร่วมมือกันมาเรื่อยๆ ผมก็ดูมาตลอดนะ The Favorite Poor Things Kind of Kindness แล้วก็มาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สี่ แล้วที่ผมดูการจับคู่ของทั้งคู่ก็คือ Bugonia นะ นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ดูหนังโยโกลาติมอสแล้วดูจบแล้วผมผมหันมาคุยกับตัวเองว่า กูดูอะไรไปครับเนี่ย เพราะว่าผมไม่เข้าใจหนังเรื่องนี้ครับ คือคืออธิบายคำว่าไม่เข้าใจก่อนคำว่าไม่เข้าใจสำหรับผมเลยก็คือ ผมเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เข้าใจภาพเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ผมไม่เข้าใจความหมายที่อยู่เบื้องหลังของทุกอย่างในเรื่องนี้ ผมไม่เข้าใจว่าว่าสิ่งที่เขาอยากจะสื่อคืออะไรกันแน่ อ่ะ ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นน่ะพล็อตคร่าวๆเลยนะพล็อตคร่าวๆของหนังเรื่องนี้เลยคือ คนสองคนนะครับเป็นผู้ชายธรรมดาอยู่ในเมืองธรรมดาเนี่ยแหละ มีความรู้สึกว่า อี ซี อี โอ ของบริษัทนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นคนที่แบบว่า มันน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นเอเลี่ยน มันก็เลยจับมาโกนหัวบาบาบาอะไรประมาณเนี้ยแล้วทั้งเรื่องมันก็คือการที่แบบ อยู่กับตัวละครประมาณสามตัวในเรื่องอะนักแสดงในเรื่องมีสี่คนนะก็อยู่กันสามคนนี่แหละอยู่กันสามคนนี้จับคนนี้มาคุยกันนู่นนั่นนี่ทดลองนู่นทดลองนี่ทดลองนั่นคุยกันไปคุยกันมา อีฝั่งนี้ก็คือแบบกับว่าอีฝั่งคนจับก็ดูเหมือนแบบยิ่งเรารู้จักอีคนจับอ่ะมันก็ดูแบบบ้าบอๆมากขึ้นเรื่อยๆมันดูแบบมึงเชื่ออะไรจากทฤษฎีในอินเทอร์เน็ตโลกอะไรของมึงก็ไม่รู้ ในขณะเดียวกันอีผู้หญิงคนนี้ก็ดูแบบเป็นเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเป็นแบบเป็นคนที่เป็น ซี อี โอ จริงๆแบบฉลาดจริงๆพยายามจะหาตัวรอดจากสถานการณ์ที่มันบ้าคลั่งเขาเขาถามว่ามึงเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่ามึงก็บอกอ่ะกูเป็นเอเลี่ยนให้มึงก็ได้อ่ะเดี๋ยวกูพูดแบบนี้คือเหมือนกับว่าเขาทำตามทุกอย่างที่อีกฝั่งหนึ่งต้องการ ผมก็ดูด้วยความรู้สึกแบบแล้วยังไงวะคือต้องเข้าใจต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันมันไม่ได้แบบว่าเป็นหนังทรมานคนนะเว้ยทุกคนมันไม่ใช่หนังทรมานมันก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบเกินเลยอะไรมันแค่จับมาแต่คุยทากันคุยหนังคุยหนังกินข้าวนู่นนั่นนี่คือมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแต่ว่ามันเป็นหนังที่เราจะดูการแสดงเอมมาสโตนก็คือเล่นดีเล่นเป็นแบบตัวละครนี้เลยเป็นผู้หญิง ซี อี โอ มั่นใจอีกคนนึงเจสซี่พาร์เมอร์ก็คือเล่นเป็นแบบเล่นเป็นคนบ้าที่แบบบ้าขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีอีกคนนึงที่เป็นเหมือนเป็นน้องชายที่ผมก็ไม่รู้ว่าคือถ้าคนเนี้ยเมื่อเล่นเป็นเหมือนเป็นคนแบบออทิสติกหน่อยๆคือไม่ได้แบบออทิสติกแบบหน้าออกนะแต่แบบวิธีการพูดวิธีการเดินมันแปลกๆนิดนึงอ่ะเป็นแบบเป็นคนแบบช้าๆหน่อยอ่ะ มันก็มีกันอยู่แค่นั้นแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราดูการแสดงไปเรื่อยๆการแสดงไปเรื่อยๆผมก็แบบ ไอ้เหี้ยมัน มันอยากจะบอกอะไรวะ แล้วมันก็จะมีแบบขี่จักรยานไปทำงาน แล้วก็ไปทำงานบริษัทที่เป็นคนแพ็กเกจของ แล้วก็มีการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยบริษัทมันก็เหมือนหนังด่าทุนนิยม นิดนึง แล้วมันก็กลับบ้านมา มันก็แบบทรมานในคนนี้อีกทำช็อตไฟฟ้านู่นนั่นนี่ ผมดูผมก็แบบ อะไรวะ แต่ทุกครั้งที่มันเหมือนเปลี่ยนวันอะ ภาพมันจะเป็นภาพกว้างเว้ย แล้วเหมือนเป็นโลกอะ แต่เป็นเป็นมันมันเป็นแต่ว่ามันเป็นโลกที่แบนเว้ย มันไม่ใช่โลกกลมอะมันเป็นโลกแบนแบบเนี้ย ให้เราเห็นว่าอ่ะอีกสามวัน อีกสองวัน อีกหนึ่งวัน เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นนะวันสุดท้ายปลายทางให้ได้ ผมอะ enjoy การแสดงนะ แต่ผมไม่ enjoy กับเนื้อหา เพราะผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันอยากจะคุยอะไร มันอยากจะบอกอะไร มันอยากจะสื่อสารอะไรกับเราวะ คือในในแง่ของการด่าทุนนิยมอะเข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่มันพูดอยู่ เข้าใจ เข้าใจทุกอย่าง แต่ความหมายลึกซึ้งลงไปมากกว่านั้นน่ะ ความหมายของของของ โลกแบน ความหมายของทฤษฎีสมคบคิดอะไรต่างๆที่มันสร้างขึ้นมา อะไรที่มันคือความจริง อะไรคือความไม่จริงกันแน่ ที่มันเฉลยมาในตอนท้ายอะ หรือบทสรุปตอนท้ายที่มันเลือกจะเป็นแบบนั้นอะ คือคือผมแค่ไม่ไม่ get ว่าเราจะเอา corporation อันนั้น มา มาสอดใส่กับตอนจบ แล้วมันเป็นความคิดยังไง จะจะด่า จะบอกว่าจะด่า corporation ในตอนท้ายแบบนั้น แล้วแล้วแล้วคำด่า corporation คืออะไร คำด่า corporation คือสิ่งไหน จะด่า corporation ว่าอะไร เพราะสิ่งที่ corporation ทำ จะบอกว่ามันเป็นความชั่วร้ายไหม มันก็ไม่ใช่ความชั่วร้ายนะนึกออกไหมมันไม่ใช่ความชั่วร้ายนะ ผมก็เลยแบบนั่งดูจบแล้วก็แบบไอ้เหี้ยอะไรวะ คือคือมันคือมันไม่ใช่ไม่ใช่หนังที่แย่นะ อันนี้อันนี้ย้ำอีกทีนะ มันไม่ใช่หนังที่แย่นะเว้ย เพียงแต่ว่าผมไม่เข้าใจมัน คืออันเนี้ย ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าผมไม่เข้าใจมัน element อะไรต่างๆในเรื่องอ่ะ มันอาจจะมีแง่คิดหรือหลักคิดอะไรบางอย่างที่ผมอาจจะต้องแบบ ต้องหาคนที่เข้าใจมันแล้วพยายามสะกิดแล้วต้องมาบอกผมว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ เพราะว่าผมไม่เข้าใจ จริงๆ ยอมรับเลยว่าไม่เข้าใจ เป็นรีวิวครั้งแรกที่อาจจะต้องพูดกับทุกคนว่าไอ้เหี้ยไม่เข้าใจจริงๆ คือระหว่างทางพอ get ระหว่างทางพอแบบเออความชั่วร้ายของตรงนี้มันเหมือนเป็นปีศาจเหมือนเป็นเอเลี่ยน แต่ไอ้ไอ้ห้านาทีสุดท้ายอะไอ้ห้านาทีสุดท้ายจริงๆที่มันที่มันจะที่มัน แกะตัวเองออกมาเป็นแบบนั้นเผยชั้นในสุดของมันเป็นแบบนั้นอะ ผมก็รู้สึกว่า message ที่ผมคิดมาตลอดทั้งเรื่องอะแม่งแตกสลายไปอะ มันไม่มันไม่ match กันอะเรื่องว่าหนังบางเรื่องคือแบบ message สุดท้ายมันจะ match กับสิ่งที่เล่ามาทั้งเรื่อง แต่นี่เล่ามาทั้งเรื่องปุ๊บแต่ message สุดท้ายแม่งวิ่งไปอีกทางนึงอะ มันก็แบบมันก็เหวอแดกอะเออผมก็แบบ ก็โอ้ หรอ โอ้คือก็คือไม่เข้าใจ อันนี้ผ่านมาสองวันที่ดูมาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันใช่หนังด่าทุนนิยมจริงหรอปะหรือจริงมันไม่ได้ด่าทุนนิยมหรือมันพูดอย่างอื่นหรือพูดประเด็นอื่นที่ซ้อนอยู่ในนั้นซึ่งผมไม่เข้าใจก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เข้าใจยากใน surface surface เนี่ยเข้าใจง่ายมากหนังไม่ได้มีอะไรเลยลุ้นการจับตัวทั่วไป blah blah เฉลยหักซ้ายหักขวาระเบิดหน้าระเบิดหลังอะไรก็ว่ากันไปแต่ในลึกใน surface จริงๆแล้วอ่ะผมจับต้นชนปลายหรือผมไม่สามารถจะจะหยิบมันเป็นความคิดเป็นเป็นก้อนเดียวกันได้ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะ แต่เกิดขึ้นกับหนังเรื่องนี้ที่ผมงงว่าท้ายที่สุดแล้ว มันอยากจะสื่อสาร มันอยากจะพูดคุย มันอยากจะทำอะไรกับเรากันแน่ ซึ่งหรือบางทีแล้วมันอาจจะไม่ได้มีเลยก็ได้ครับ มันก็อาจจะเป็นแบบพล็อตบ้าๆบอๆอย่าง Kind of Kindness อะถ้าเคยดูจะรู้ว่า Kind of Kindness ไม่ได้มีไอเดียเบื้องหลังอะไรมากมาย เป็นเหมือนเป็นงานแบบ เป็นงานทำกวนส้นตีน เป็นเป็นเรื่องสั้นเล็กๆที่ทำมาเพื่อปั่นประสาทสมองคนอะ เออ แล้วมันจะเป็นเรื่องแบบสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง สามสี่ เรื่องมาประกบกันอะซึ่งอันนั้นอะ บ้าๆบอๆสนุกดูแบบดูเอามัน เข้าใจว่าไม่ได้มีความหมายลึกซึ้ง แต่อันเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ Bugonia เนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งหรือมันจะเป็นแค่งานปั่นประสาทของโยโกสลาติมอสเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับ Bugonia เนี่ย ผมเลยต้องบอกว่าว่างก็ไปดู ไม่ใช่ในแง่ที่ว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่แบบโอ้โหมหัศจรรย์มีความหมายแฝงเลยเยอะ แต่ว่าอยากให้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ไปหาคำตอบด้วยตัวเองว่าไอ้เหี้ย มึงอยากจะพูดประเด็นอะไรกันแน่เผื่อที่ว่าคุณจะได้เข้าใจกับมากกว่าผม หรือ get มากกว่าผมว่าไอ้ message ที่ตั้งแต่ต้นจนจบในเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ห้านาทีสุดท้ายกับนักเรื่องที่มันชนกันตรงกลางระเบิดตู้มันโกโก้คันเนี่ย มันหมายความว่า อะไร กันแน่นะ ตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวก beanie นี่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 แบบนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างหน้าข้างหน้าเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิฟอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมากผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะเป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุกมันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้นให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุกผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะแต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมก็อยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยเอออยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณประมาณนี้พอครับจะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับ คุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึง สามสิบ บาท แต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปไปหน้าหมวก beanie แล้วครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อ หรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับ ก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บ ถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วย นอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับ ก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับ หรือถ้า